ว่าชุดย่าจะแพงทุกอย่างเลย
อะค่ะอ่ะเนาะ ค่ะเป็นไงบ้างคะงานเพื่อนสละโสดเป็น
ค่ะ
ปาร์ตี้สละโสดคิม
ไงบ้างเอ่ย
อืม เป็นคืนที่สนุกที่สุดในชีวิต
เราสนุกหรือคิมสนุกคิมสนุกทุกคนเออ
ทุกคนค่ะสนุกมากๆสนุกสนุกจริง ๆ ค่ะเพราะว่าจริง
อืม
ๆ เราไม่เคยรวมตัวกันเยอะขนาดนี้ค่ะ ส่วนมากมันจะแบบเฉียดฉิวกันไปแบบว่า4คน5คนแต่ไม่เคย11คนขนาดนี้ใช่
อืม อืม
เรียกว่าจัดเต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ภูมิใจในตัวเองมาก
เออเพราะว่าย่าเป็นแม่งาน
เพราะว่า คุยกับเจนพี่สาวคิมอะค่ะ
อ่ะ
วันละเป็นชั่วโมงทุกวันประมาณ2เดือน
เออ
เพราะว่าคุณเจ้าสาวต้องการหลายอย่างมากเหลือเกิน
อ่า ที่เขา request มา
request มาแล้วก็จริง
เออ
ๆ ก็พยายามอยากให้แบบมันออกมาแบบ ให้เพื่อนจำวันนี้ไปตลอดชีวิตให้ได้
อืม
ใช่ค่ะอือฮึ
ค่ะแล้ว
อืม
มีหลุดโป๊ะก่อนไหมคะ
มีแบบ
หลุดโป๊ะหลุดโป๊ะหรือว่าอะไรมี
เพราะคิมเขาบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลยเขาบอกรู้
ใช่
ไม่ไม่
แค่ว่าต้องแต่งตัวสวยๆอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่หลุดโป๊ะอะไรเลยค่ะ
เออ
อืม
จริงๆ
เลย
<laughs> แต่หน้าเมื่อกี้มันคิดนิดนึง
จริงๆจริง
อ่ะ
Detail มันยากอะไร
มันมี
ๆแบบ
ขนาดไหน
moment
มีแค่คือจริง ๆ ส่วนมากอะค่ะ เราได้ brief มาจากคิมไงคะ
อ่า
ก็เลยเหมือนแบบก็แค่หลอกชีว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำนู่นทำนี่เขาชีก็เชื่อ
อ่า
เออเพราะหลายคนแซวว่าโอ้โหงานแบบชุดสวยบรรยากาศดีภาพสวยเออ
ใช่ เปลี่ยนสามสี่ชุดอ่า yes
เออทุกอย่างคือเรา
เออ
organize มาเอง
โอ้
เออ
จริงๆหลายหลายทุกคนค่ะ
ค่ะ
ช่วยๆกันค่ะ
อืม
แต่ว่าเอ่มย่าเป็น maid of honor ภาษาไทยคืออะไรคะ
อ๋อ
maid of honor อะค่ะ เออ
ไปสิ
อันนั้นแหละค่ะ ก็เลยเหมือนแบบเป็นคนแบบ จัดการรายละเอียด
จัดการ
แม่งาน
เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วมันมี moment ไหนแบบประทับใจหรือแบบที่คิมเขามีพิเศษอะไรที่เรายังไม่ได้เห็นในภาพอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันภาพอาจจะออกมานอนนิดนึง
มีบ้างไหม
น้อยเหรอคะ
ยังไม่ได้ไปเห็นเป็นวิดีโอใด
อยากโอ้
โอ้
แสดงว่ามันมีมากกว่านั้นมาก
โนรูปออกมาครบทุกอย่าง
ๆออกมาครบแล้ว
เออก็คือหมดแล้วที่เห็นทั้งหมด
อันนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างใช่ค่ะ
อื
ใช่ใช่ใช่
ม
ๆค่ะแต่ว่าว่าที่เจ้าสาวก็คือว้าวแน่นอนแบบว้าวเลยกับงานนี้
มี จดจำแน่
ว้าว นะ น่าจะนะคะ
ๆอืม
คิม
อืม
น้ำตามาไหมคะ
ก็กรี๊ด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 ทั้งวัน
น้ำตาของเจ้าสาวมาไหมน้ำ
น้ำตาเหรอคะ
ไม่อาจจะยังไม่มา
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออมีแต่ความ
อืม
อันนั้นเก็บไว้สำหรับงานแต่งเพราะว่าน่าจะ
สนุกเนาะ
เออ
แบบแค่โอ้ก็แค่คิดก็ทุกคนคงร้องไห้กันเยอะพอสมควร
เอยเราเตรียมอะไรไว้ให้เพื่อนเราบ้าง
สำหรับงานแต่งเหรอคะไม่มีแล้วค่ะทุกอย่างครบแล้ว
ใช่
งานสละโสดคือ everything jingle bell แล้วค่ะ
สุด อ่ามันได้ไอเดียสำหรับงานตัวเองไหม
หนูย่าบอกคิมไปเรียบร้อยแล้วว่า
ว่า
สนุกไหมวันเนี้ย
เออ
ฉันเอาแบบนั้นนะ
แบบไม่ได้กดดันนะแต่ของย่าต้องเท่านี้นะ
เหมือนแปะมือกันนะว่าแบบเออไอทำให้อยู่ขนาดนี้นะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเยอะขนาดนั้น
เออ เอ
กดดัน
เหนื่อย
เออขอแค่เท่านั้นพอ
อ
<laughs>
เนาะ
เออ
แต่ว่าก็คือแบบเพื่อนก็มีความสุขทุกคนเลย
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบ ลากยาวตั้งแต่เช้าจนถึงตี 5ได้ค่ะ
อือหือ
ค่ะ สภาพตอนที่ตี 5เป็นไงกันคะแต่ละคน
อย่างนี้ค่ะ
เออ
รู้สึกภูมิใจที่เราสามารถตื่นมาแล้วก็เก็บห้องได้
อืม
เออ
ทำความสะอาดทิ้งดอกไม้ทิ้งลูกไม้
ได้
คือสุดท้ายก็ต้องเป็นคนเก็บด้วย
ค่ะ ไม่ทุกอย่างค่ะแต่ว่าแค่แบบ
เออ เออ
ก็รู้สึกผิดนิดหน่อยก็เลย
บางอย่าง โอเค
เออ
เก็บค่ะ
เออ
เออ
ค่ะ
ถามถึงอย่างของเราล่ะตอนนี้เห็นพี่แบร์เหมือนแยบแยบมาว่าได้เลิกแล้ว
เรียบร้อย
เออ ค่ะ
หรือนางโป๊ะเหรอ
ประมาณนั้นค่ะ
โอ้ยอีกแล้ว
ก็ได้ในระดับหนึ่งแต่แบบยังไม่มีอะไรแบบ
ยังไม่ exactly
อ่า
confirm ค่ะอือฮึ
อ่า
ก็คือพี่แบร์ก็คือเก็บความลับอะไรไม่อยู่เลย
แค่มีไอเดียเฉยๆค่ะว่าแบบ
อ่า ช่วงไหน
ที่ไหน แบบเดือนอยากได้บรรยากาศไหนอยากได้หนาวอยากได้ร้อนอะไรอย่าง
เมื่อไหร่ เดือนไหน
อ่
เงี้ยค่ะ
แต่ยังไม่ได้สรุปวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
า เคาะ
ยังค่ะว่า
เดี๋ยวหนูโปะ
ยังดีกว่าเพราะว่ามันยังไม่ได้แบบจิ้มว่าต้องอันนี้ต้องอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนี้มันเริ่มไปถึงไหนแล้วการแบบคุยงานเตรียมงานอะไรอย่าง
เออ
ก็ตั้งแต่ทุกคนเริ่มถามหนูเยอะๆ
เงี้ย ก็ต้องคุย
<laughs> ก็ถึงเวลาที่เราตั้งใจคุยกันในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าโอ้โหไอเดียเยอะอ่ะ
เออ เออ
ก็เลยแบบมันยังเกายังไม่ได้ค่ะอือฮึ
ไอ อย่างคู่หมากคิมเหมือนพี่หมากเขาก็จะให้คิมตัดสินใจเลือกเลย100%อย่างคู่
ค่ะ
ของพี่ย่ากับพี่แบร์เขาคุยกันยังไงว่าแบบ
ครึ่งครึ่งค่ะคุยกันคนละครึ่งครึ่งค่ะ
อืม อืม
อือฮึ
อืมว่า
มีอะไรที่มันยังไม่ลงไหมคะไม่ลงตัวระหว่าง
มีอะไรที่แบบว่าคิด
ทุกอย่างค่ะ
สองคน
ไม่เหมือนกันไหม
ทุกอย่าง
เออ
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างยังไม่ลงเลยเออ
everything
เออ
สไตล์นี่คือเหมือนกันไหมคะหลายคนจะแซว
เออ
no
ว่าเอ้ยพี่แบร์เขาน่าจะแบบชอบอะไรสนุกสนุกหรือเปล่า
เออ
หนูก็ชอบอะไรสนุกสนุกแต่
เออ
เออ
ว่า
เออ
อย่างที่บอกค่ะมันแบบยังไม่ได้ถึงไหนเลย
อืม
เป็นไอเดียกระจายกระจายอยู่
<laughs> ใช่ค่ะอืม
So แบบ who gonna win นะคะเวลาแบบ
เออ
fight กันอะณเดชน์ and ญาญ่า who gonna win
ยากมาก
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 sometime
ตัดสินด้วยอะไร
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะคะ
เป็นกำลังใจให้ญาญ่าด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ยากค่ะ
ค่ะ
ถามถึงละครนิดนึงเหมือนวันก่อนไปสัมภาษณ์พี่แบร์กับคิมเขาบอกว่าคิมบอกว่าจะไม่อยากดูละครที่ย่าเล่นกับพี่หมากเพราะว่าเห็นว่า
<laughs> อือหือ โอ้โห
love scene ตั้งแต่ตอนแรก
ก็เยอะพอสมควรค่ะก็เยอะเยอะสุดเท่าที่เคยเล่นมาค่ะ
เออ
แต่ว่า เล่นกับเพื่อนเรา
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าก็สบายใจแบบ
อืม
เราคุยกันมากๆก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่างแล้วเราก็ได้บัฟกันระหว่างสองคู่ด้วยค่ะ
อืม อืมอืม
อืมอืม
เพราะว่าคู่นั้นคิมกับณเดชน์เขาถ่ายก่อนพวกเราค่ะ
รับ อ่าใช่
เลยก็จะมาบอกว่าเนี่ยเราเต็มที่กันมากเลยนะ
เออ
ย่ากับพี่หมากก็เลยแบบเออได้
ได้
เออ
<laughs> เออ
ของเราเยอะกว่าของเราเต็มที่กว่าอย่างนี้เออ
เออ
ของเรามันเป็น romantic comedy ค่ะ มันเลยอาจจะแบบว่าบ่อยกว่า
อืม
เออ
อ่า
แต่ว่าความ เต็มที่ก็คือเท่ากันทั้งสองคู่ค่ะ
เออ เอ อ
เออก็คือแล้วพี่แบร์ดูได้ใช่ไหม
เออ
<laughs>
ยิ้มแห้งไหมยิ้ม
ดูได้
<laughs>
แห้งๆ
ได้
ดูได้ค่ะ
เลยนะเออ
เออ
ดูได้ค่ะ
คือเขาก็ได้เห็นบ้างแล้วเพราะอาจจะมีการซ้อมบทกันใช่ไหมแบบเหมือนนึกภาพออกว่ามันจะมีอะไรประมาณไหน
ไม่ อ๋อพี่แบร์อ่านบทค่ะ
อืมอ่านบทของเรา
พี่แบร์อ่าน ใช่ใช่
<laughs> เออ แล้วเขาว่าไงบ้างตอนที่เห็นบท
ว้าว
เออ
<laughs>
เออแต่ก็ไม่ได้ติดใช่ไหมแบบเออพี่แบร์กับคิมเต็มที่ได้เล
no
ยอืม
ไม่เคยติดเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะแบบ
อืม อืม
มันคืองานก็คืองานอือฮึ
อืมอย่างคิมบอกว่าดูเรื่องของเราไม่ได้แต่ย่าดูเรื่องของคิมกับพี่แบร์ได้ใช่ไหม
จะดู
เออ
จะดู
จะนับเลยว่า จูบเป็นกี่รอบ
กี่ครั้งเออแล้วเราจะยังไง
เอาคืน
เราก็ต้องเอาคืน
โอเค
หมายความว่าเราต้องให้เขาจุ๊บเราคืน
เออ
อ่าหมายถึงพี่แบร์
ใช่
โอเคโอ้ย
ชอบโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ของพี่ยาออนเมื่อไหร่
ของย่าต้นปีค่ะ
อ่าโอเค insert ก่อนอย่าเพิ่งเดินมา
อ่ะเดี๋ยวพี่ insert
Oh, sorry, sorry, sorry.
ข้างก็ได้ข้างก็ได้ค่ะ
แป๊บนึงไป insert เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้รางวัลอีกทีนึง แล้วก็ยืนคุมจนรางวัลร้อน
ขออนุญาต มือถือจ้าครับผม1 2 3ครับ